ช่วยหมาครับ
มันมาไม่ค่อยอาจจะได้ปีนออกไปนิดนึง
ไปช่วยมัน วันนี้พี่นึกว่ามันทำอะไร
โอ้ยแบบอันนี้
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มึงว่าคือปีนง่ายติ
ไปซอยมันเร็ว มาเร็วมาเร็ว
สภาพ
เข้ามาลูกมันชั้น3แล้วนี่มาเร็ว
อย่าโดดด้วยมันสูงดิ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มามามาเร็ว มาเร็ว
ว่าอยู่ว่าหมาห้องอยู่ใส
เอออันนี้รอมันแม่
เออมานี่
เออมามามาหล่อมันดิ
ทำทารออ่ะแม่
มาครับ
มามามา
นั่นมันโดด
ปฏิบัติการช่วยเหลือหมาจากชั้น3นะครับ
หัวเข่าแก
โดยหัวหน้า
ลูกมานี่เร็วลูก
ผู้ดูแลหมาประจำโรงเรียนครับ นี่ครับ
มานี่เร็วลูกมาเร็ว
เห็นมันห่องอยู่ตอนแรกในวันห่องอยู่ตลาดโอเค
นี่เร็วลูกมามามาเร็วมาเร็วมาเร็วมามา
อ่ะบอม
เดี๋ยวมาอยู่มา
เดี๋ยวขึ้นมา
บอม
อยู่มาอยู่
นี่ได้ไหม
เออมันกับหูอยู่ตลาด
มามามา
ชั้น 3 เลยดินี่
ไม่ตกไม่ตกมาเร็วมาเร็วจะเอาขึ้นเร็ว
มาแล้วลูกมามาโอ้ย
ชั้น 3 เลยนะครับ ตอนแรกนึกว่ามันห้องอยู่ข้างล่างพุ่นแหม
มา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 
ที่แท้มันอยู่เทิงหนีอยู่เทิงหัวเจ้าของนี่
มามาจับมา
ปฏิบัติการช่วยเหลือหมาครับ
กินแล้วก็มามันตกใจอยู่
เออ
เหยียบตรงไหนได้บ้างอะบอมไม่ได้
ทันว่าอะไรเอามาอีก
ไม่มีมันไม่มีอะไร
ดีนะมันยังให้จับอยู่เนาะ
ต้องเอาขึ้นต้องจับได้ไหม
ดีนะมันยังให้จับอยู่นะ
มานี่มา
ดีนะมันยังให้จับอยู่
จับได้ไหม
อ่ะบอม เสร็จละ อ่ะบอม
เออ เอามันมาได้ยังไงอ่ะ
จังหวะคันยุบอกข้างหน้าเนี่ยว่าแปลกข้างหน้าว่าแปลกแค่ข้างหลัง
ใช่ เออมันมาได้ยังไงอ่ะตรงเนี้ยมันเป็นข้างหลังมันไม่มีทางเข้านะ
คือครั้งในห้อง จะขึ้นมาได้ไง
มามา
คือครั้งในห้องแล้วกระโดดออกหน้าต่าง
ขึ้นมาป่ะนี่มาลูกมา
โอ้เมื่อวานนี้หรือเปล่าเธอ
ทำไม
เอาขึ้นนะ
มันอยู่ในห้องเธอหรือเปล่าเมื่อวานนี้
ไม่
เอาขึ้นนะ
ในห้องฉันมีแต่กระเทย
ไม่นั่นแหละไม่ใช่มันแอบอยู่บ่
เอาขึ้นนะ
ไม่รู้สิไม่
ไปไป
แล้วมันก็เลยโดดออกหน้าต่างหรือเปล่า
เห็น
มันก็จะมีห้องแถบนี้นะครับ
ไม่นะ
ถ้า
ใช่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 
ไป เอาขึ้นได้ไหมอุ้มได้ไหม
มา
ครับมาดูครับ
อุ้มได้ไหม
อุ้มได้
ปฏิบัติการช่วยเหลือหมาครับ
ถ้าให้จับแล้วนะ
ที่อุ้มได้เป็นบอ
อุ้มได้ครับเอาครับโดยหัวหน้าหมาครับ
ไปไป
มาลูกมา
ไปลุกไป
พันมาไล่เอามาลอยอีกดู
เอามาอีกด้วยเอามาอีกด้วยขออีกด้วย
โดยหัวหน้าหมาครับ
เอามาลอยมองละตั้ง
เออเอามารอมันขึ้นเรื่อยๆนะ
หัวหน้าหมาครับ ผู้ดูแลหมาประจำโรงเรียนครับ
เอา
นี่ครับ
เอา
อยู่ชั้น3ครับ
เอาโต๊ะเอาเก้าอี้มาให้มันเหยียบขึ้นได้ไหม
ข้างล่างตรงโน้นครับ อันนี้ชั้น3
เผื่อมันยังไม่ให้อุ้มสันเด ไปขึ้นไหม
ขึ้นเลยลูกขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยอุ้มเลย
ไป ได้ไหม
มันยอมแล้วมันยอมแล้วไปอุ้มขึ้นมาลูกมา
มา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  มามา
เอามาเลยเขา
มาเลยครับ
ต้องไหล
เออเอา
มาเลยครับขึ้นมาอุ้มขึ้นมาครับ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 มา
รอมันขึ้นตาตั้ง
รับมาหน่อยรับมาได้
แล้วครับ
มามามา
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ผู้ช่วยเหลือมาครับ
มาลูกมาโอ้ย จนมาสั่น
โอ้
โอ้
ย
ย
เรียบร้อย
เยี่ยมมากเลย ไปลูกกลับบ้านไป
กลับไป เรา
ไปไป
เอา
ต่อไปอุ้มคนกลับแล้วบัดนี้
เอาอุ้มคน คนไม่ต้องมา
ผู้ประสบภัยเปลี่ยนแล้วเนี่ยบัดนี้เป็นคนแล้วเนี่ย
คนไม่ต้องเข้ามาครับคนไม่ต้องเข้ามาครับ มันอยู่ตรงนั้นแหละครับไม่ต้องเข้ามาครับ มาครับ มาครับ
จะเร็วนะครับ
ปฏิบัติการเช้านี้
เก่งเลยติด
ช่วยเหลือหมา มันกลัวหรือเปล่ามันกลัวหรือเปล่า
มามา อันนี้อ่ะ
อันป๊อปอีเลย
มามา
เอาแล้วใครเอาเก้าอี้หนีจากเธอแล้วนั่น
เอาช่วยเหลือคนหน่อยดีนี่
เราปฏิบัติการช่วยเหลือคนนะครับ
ต้องเตรียมเขาไว้
มาแม่ละ
ปฏิบัติการเอา ไอ้เก้าอี้ลงไปข้างล่างคุณวะ
มันสิเอามาจากไหนวะมันบ่สูงบ่ได้คือเก่ามันเอียง นี่จะต้องปีนคือเก่าเบิ่ง
เอา เอา
หัวแตกซะเนาะ
โอ้ย ครับ ปฏิบัติการช่วยเหลือหมาครับ โอเคครับ